ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล เป็นการทำกุศลให้เกิดขึ้นในจิตใจ เป็นการเสียสละ เป็นการทำลายอัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่น รวมกระทั่งถึงความหวงแหน เป็นสัญลักษณ์ของบรรดาผู้ประเสริฐที่ได้มีการอบรมสั่งสอนจากธรรมะของพระพุทธเจ้า ผู้ได้ขัดเกลาตนเองด้วยการบำเพ็ญเพียร ผู้ได้รู้ซึ้งว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ สิ่งใดเป็นโทษ สิ่งใดควรจะพัฒนา สิ่งใดควรจะละเลิก บัดนี้ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นบุคคล ที่มีสถานะจิตใจที่ได้รับการพัฒนา ถึงจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่ในที่สุดแล้วก็จะเป็นผู้ที่เข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆ จึงทำให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจ จึงเกิดทำให้เกิดเป็นสติและเป็นปัญญา ปัญญานี้ในทางพุทธศาสนาก็เป็นปัญญาที่จะเลือกเฟ้นที่จะทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ปัญญาเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดการพัฒนามีความผาสุกและได้ประสบผลสำเร็จในทิศทางที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นเพื่อความผาสุก เป็นดินแดน เป็นสถานะ เป็นสภาวะของบรรดาเทพเทวดาและพรหมทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้นจิตที่ได้เกิดขึ้นก็เกิดจากปัญญาที่ทำคุณงามความดี ส่วนชีวิตทางโลกทั้งหลายทั้งปวงที่ขนขวายดิ้นรนต่อสู้กันมาให้มีมากมายนั้น ถือว่าเป็นอวิชชา ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดหลงผิด มีความจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญ เพราะเราต้องอยู่บนโลกใบนี้เพียงเวลาอันสั้นไม่นานแล้วจะต้องจากโลกนี้ไป ดังนั้นสิ่งที่มีค่าสูงสุดสำหรับบรรดาผู้ประเสริฐทั้งหลายก็คืออริยทรัพย์ ก็คือทรัพย์ที่จะติดตามตัวไปในทุกภพทุกแห่งและทุกภพทุกภูมิ ไม่ใช่ใช้เฉพาะชาตินี้และใช้เฉพาะในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ในที่สุดแล้วถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีสติปัญญานอกจากจะได้ทรัพย์มาแล้วก็ยังได้โทษ ก็ยังได้เวรกรรม ก็ยังได้อกุศล ได้บาป ได้อกุศล ได้สิ่งที่ทำให้ติดตัวติดตามไปในยามตาย จะกลายเป็นคนหวงแหน จะกลายเป็นคนขนขวายดิ้นรน มีแต่ความโลภทะยานอยาก แบบนี้จิตใจที่ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นจิตใจอันประเสริฐ เป็นสภาวะแห่งความละเอียด เป็นสิ่งที่ ผู้ที่มีบุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวง จะได้สัมผัสได้ คนเลวคนชั่วหรือคนที่หยาบนั้นจะไม่สามารถที่อยู่และเกี่ยวข้องกับบรรดาคนที่มีความ ใสสะอาดใน จิตใจได้ ดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องเจอปัญหาเมื่อเราต้องออกไปอยู่กับสังคมภายนอก ก็จะเกิดการ ขัดแย้งกันก็จะเกิดความไม่ลงรอยกันเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายถ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติก็จะกลายเป็นผู้รับคลื่นอันสูงส่งคลื่นอันเป็นมีความละเอียดมีการสั่นสะเทือนที่มีอานุภาพรุนแรงเพราะคนดีดังเช่นพระพุทธเจ้าเมื่อได้บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งเป็นบุคคลที่ได้ตรัสรู้แล้วก็จึงทำให้โลกธาตุทั้งหลายทั้งปวงสั่นสะเทือนไปมากมายมหาศาลนั่นเกิดจากการกำจัดกิเลสเกิดจากการทำลายอาสวะเกิดจากการไม่ยอมที่จะให้ความโลภความโกรธความหลง เข้ามาครอบงำจิตใจและเป็นผู้หลุดพ้นในที่สุดก็จึงเป็นสภาวะที่ไม่สามารถจะอยู่ร่วมกันกับบรรดามนุษย์และบรรดาปีศาจหรือคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมได้ดังนั้นผู้ที่จะต้องประสบกับปัญหาเพราะเมื่อบรรดาผู้คนที่ไม่มีการพัฒนาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเห็นการพัฒนาของคนอื่นหรือของคนที่ได้รับการขัดเกลามาคนที่ได้ฝึกฝนมาเขาก็จะเกิดรู้สึกอึดอัดเขาจะเกิดความรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายในจิตใจเป็นที่ อกุศลในจิตนั้นถูกรบกวนด้วยคลื่นแห่งคุณงามความดีหากเขาเป็นผู้ที่มีความปรารถนาและเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์เขาก็จะต้องคล้อยตามเมื่อเขาคล้อยตามคนดีเขาก็จะได้กลายเป็นคนดีเขาจะกลายเป็นคนที่มีที่พึ่งเขาก็จะได้เป็นผู้สละซึ่งกิเลสเขาจะเป็นผู้เข้าหากุศลและบุญบารมีนั่นก็คือสิ่งที่บรรดาผู้ประพฤติปฏิบัติจะต้องประพบจะต้องเจอเพราะจะเป็นอยู่ในสถานะแห่งคลื่นแห่งความถี่ที่ต่ำหรือจิตใจที่ไม่ได้พัฒนานั้นเหมือนกับโจรก็จะอยู่กับโจรได้ คนเลวก็จะอยู่กับคนเลวได้คนมั่วสุม คนที่ชอบในอบายมุขก็อยู่กันได้คบหากันสบายและก็เป็นในทิศทางเดียวกันไม่มีอะไรขัดไม่มีอะไรแย้งแต่ถ้าเผื่อว่าพวกโจรพวกมีอุปนิสัยแห่งความมัวเมาเป็นผู้ที่มีอบายมุขมากมายในจิตใจไปอยู่กับคนไหว้พระไปอยู่กับคนสวดมนต์ไปอยู่กับการถือศีลไปอยู่กับคนทำทานเขาจะอยู่ไม่ได้และในที่สุดเขาก็จะเกิดความรังเกียจอึดอัดหากเป็นผู้ที่ไม่มี <coughs> อุปนิสัยแห่งความอดกลั้นก็อาจจะต้องเป็นคนเบียดเบียนไม่ว่าจะเบียดเบียนด้วยคำพูดเบียดเบียนด้วยอาการหรือคอยกลั่นแกล้งนั่นแปลว่าเขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นอยู่ในฐานะที่ทุกข์ยากลำบากทรมานไม่ว่าจะเป็นตัวเองที่มีสภาวะสถานะจิตใจที่ตกต่ำหรือจะเป็นวิญญาณปีศาจที่แฝงฝังอยู่ในตัวก็จะเกิดอาการที่เบื่อหน่ายเกิดอาการที่อยากจะทำร้ายเกิดอาการที่จะทำให้เรานั้นเกิดความยุ่งยากลำบากในชีวิต ดังนั้นเราจะต้องเป็นผู้พัฒนาเราจะต้องเป็นผู้เข้าใจ ความปรารถนาดีของเราหลายสิ่งหลายอย่างเมื่อเราได้พบเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่ดีแล้วเราก็อยากจะบอกคนนั้นคนนี้แต่คนบางคนก็เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะเปิดใจได้คนบางคนก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้บางคนไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ยอมจะพัฒนาจะเป็นคนฝังตัวอยู่ในอบายมุขฝังตัวอยู่ในความคิดในการกระทำพฤติกรรมที่ตกต่ำเช่นเดิมดังนั้นเขาทั้งหลายทั้งปวงก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าขัดแย้งหรือเป็นปฏิปักษ์กับบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรดังนั้นพวกเราทั้งหลายเมื่อได้เพื่อนพัฒนาไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องดูสภาวะจิตใจของคนที่เราจะสื่อสารสมนที่เราที่จะเกี่ยวข้องหากเป็นลูกเป็นหลานก็จะต้องเป็นผู้อธิบายทำความเข้าใจว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นสิ่งที่ควรทำสิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำหากผู้ใดก็ตามที่ไม่มีอาการแห่งความคล้อยตามไม่มีอาการแห่งการเห็นด้วยไม่มีอาการแห่งการยินดีในการทำคุณงามความดีถึงจะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จไม่มีความก้าวหน้าทางที่ดีที่สุดก็คือยุติอย่าได้ไปเกี่ยวข้องอย่าได้ไปสุงสิงอย่าได้ไปวุ่นวายอย่าได้ไป <coughs> ขนขวายนอกจากไม่ประสบผลสำเร็จแล้วจะเกิดเป็นความโต้แย้งเป็นความขัดแย้งและในที่สุดก็จะเกิดเป็นการบาดหมางทำร้ายกันทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือเป็นธรรมชาติเหมือนกับผู้ที่จะหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินยังสนุกสนานมีอุปนิสัยที่กล้าทำผิดศีลผิดธรรมนั้นไปเจอไปพบไปอยู่ในสังคมกับคนที่เขารักษาศีลคนที่มีใจบริสุทธิ์นั้นเขาก็จะอยู่ไม่ได้ดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ปรับตัวปรับใจให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่ยังไม่พัฒนาเป็นเรื่องปกติของคนที่ยังมัวเมาของคนที่ยังติดข้องอยู่ในเรื่องของกามกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเราเตือนได้ก็เตือนเราเป็นผู้ปรับได้ก็ปรับเรา ไม่ใช่ปรับในทางเลวเราต้องปรับใจของเราว่าเขาได้แค่นี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นวิบากกรรมเป็นบุญบารมีของเขาที่ได้ทำมาเราก็ต้องพัฒนาจิตใจของเราทำตัวให้มั่นคงทำตัวให้สุขุมทำตัวให้เป็นประโยชน์ในที่สุดวันหนึ่งข้างหน้ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ปฏิเสธคุณงามความดีปฏิเสธในการบำเพ็ญเพียรปฏิเสธในการที่จะขัดเกลากิเลสเขาก็จะต้องเจอกับอุปสรรคเหมือนกับผู้คนนั้นจะต้องเจอวิบากกรรมหรือจะต้องเจอธรรมชาติที่จะทำให้เกิดความแก่ความเจ็บความพลัดพรากความผิดหวังความเสียใจเขาจะเกิดในฐานะที่ทุกข์ยากลำบากและทรมานเหมือนกับคนจะต้องจนมุมดังเช่นเราก็ไม่อยากแก่แต่เราก็ต้องแก่เราก็จะต้องยอมจำนนว่าความแก่ทำให้เราเจ็บความทุกข์เหมือนเราไม่อยากจะเจ็บแต่บางครั้งบางครามันก็หนีไม่พ้นและบางครั้งบางคราก็อาจจะรักษาไม่หายถึงบางครั้งอาจจะรักษาหายนั่นก็เป็นความเบียดเบียนความทุกข์ยากลำบากความพลัดพรากความผิดหวังความเสียใจ สิ่งที่ทรมานใจสำหรับบรรดาบุคคลที่ไม่เคยทำคุณงามความดีมานั้นเขาจะมีความร้อนรนจะมีความทุรนทุรายและในที่สุดธรรมะก็จะผุดโผล่ขึ้นเพราะผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเห็นทุกข์ทรมานมากมายหาวิธีไหนก็ดับไม่ได้หาวิธีไหนก็แก้ไม่ได้ก็จึงต้องหวนกลับมาหาธรรมะในที่สุดธรรมะก็จะเป็นคนเยียวยาก็อยู่ที่บุญของคนที่จะหันหน้ามาสู่ธรรมะจะมาในกาลเวลาที่ทันหรือมาในกาลเวลาที่หมด <coughs> โอกาสและบางคนก็หมดความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานะของร่างกายสถานะของบุญบารมีสถานะของสังคมและบางของบางคาบุคคลบางคนนั้นที่ไม่ได้สนใจใส่ใจในเรื่องคุณธรรมความดีแถมยังปรามาสทำร้ายทำลายกีดขวางทำให้เกิดความเข้าใจผิดนี่ก็จะเป็นเวรเป็นกรรมเขานั้นจะไม่มีโอกาสได้พบกับคุณงามความดีไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงจะต้องไปใช้ชีวิตเรียกว่าอยู่ในกรรมอยู่ในความทรมานอย่างยิ่งยวดและเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงในยามที่ยังมีร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองงามที่ยังมีความสามารถมีกำลังวังชาก็เที่ยวปรามาสเที่ยวว่าเที่ยวกล่าวเที่ยวดูถูกเหยียดหยามบรรดาผู้คนที่ประพฤติปฏิบัติผู้คนที่ทำคุณงามความดีบางครั้งก็เกิดการเยาะเย้ยถากถางให้เกิดความ <coughs> เสียอกเสียใจให้เกิดความหมดกำลังใจในที่สุดเวรกรรมที่เขาทั้งหลายทั้งปวงได้ทำนั้นเมื่อวันเวลาที่เขาปรารถนาจะเข้าถึงธรรมะเขาจะไม่มีโอกาสได้เข้าถึงเขาจะไม่มีโอกาสได้เกี่ยวข้องไม่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลธรรมะใดๆที่จะศึกษามากมายเพียงใดก็ตามก็จะถูกกีดกั้นจะถูกขัดขวางให้เขาได้รู้เพียงเล็กน้อยและให้เป็นผู้ที่เหมือนกับรู้เหมือนกับเข้าใจแต่ก็ไม่สามารถหยิบต้องได้ไม่สามารถจับต้องได้ไม่สามารถจะนำมาดื่มกินทำให้เกิดความผาสุกความทุกข์ทรมานได้ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากเป็นผู้มีอุปนิสัยที่เรียกว่าเอาแต่ความมีตัวมีตนเอาแต่ความคิดของตนเองเมื่อเห็นว่าตัวเองนั้นมีความสามารถในการดูแลชีวิตให้เกิดความผาสุกให้เกิดความมั่นคงให้เกิดความร่ำรวยให้เกิดความเจริญในฐานะของชาวโลกได้แต่เขาขาดสติขาดปัญญาถึงขนาดปรามาสและกีดกันรวมกระทั่งถึงทำลายล้างหรือเป็นผู้ขัดขวางผู้นั้นก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องตกทุกข์ยากลำบากจะเจ็บจะป่วยจะเป็นผู้อันตรธานในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเกียรติยศเขาจะเป็นผู้ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมามากมายดังเช่นพระเทวทัตเมื่อได้อยู่กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าปรารถนาจะให้เทวทัตเป็นพระอรหันต์ปรารถนาจะให้พระเทวทัตนั้นได้เป็นผู้พ้นจากทุกข์พยายามที่จะอบรมสั่งสอนทำตัวเป็นตัวอย่างให้ดีให้ดูสามารถที่จะตอบคำถามได้สามารถชี้แจงและก็พัฒนาได้ในที่สุดพระเทวทัตด้วยมีอุปนิสัยแห่งความ ถือตัวแห่งความแข่งแย่งชิงดีอยากเด่นอยากดังอยากที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่พยายามที่จะขัดขวางพยายามที่จะยื้อแย่งพยายามที่จะทำลายพระพุทธเจ้ามาตลอดเวลาพระพุทธองค์นั้นก็ให้อภัยมาตลอดเวลาในที่สุดยามที่พระเทวทัตนั้นเข้าตามุมเข้าจน <coughs> เข้าตาอับจนมุมเป็นผู้เจ็บป่วยเป็นผู้มีอายุมากเป็นผู้ทุกข์ทรมานในที่สุดก็ได้สำนึกตัวเองว่าได้ทำผิดทำบาปมากมายมหาศาลต่อพระพุทธเจ้าต่อคุณงามความดีต่อสิ่งที่พระพุทธองค์นั้นได้ปรารถนาที่อยากจะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้พ้นทุกข์บัดนี้เราได้ทำเวรทำกรรมไว้มากมายถึงขนาดจะปลง พระชนชีพโดยการผลักหินเพื่อจะฆ่าพระพุทธเจ้าพยายามใส่ความทั้งหลายทั้งปวงให้ผู้คนนั้นปฏิเสธให้ผู้คนลงโทษให้กษัตริย์ทั้งหลายทั้งปวงทำพระพุทธเจ้านั้น <coughs> อยู่ในฐานะที่ทำผิดทำชั่วในเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองในที่สุดพระพุทธองค์ไม่ได้เป็นอย่างที่ได้ทำเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ไม่มีอะไรจะทำความบริสุทธิ์ทำให้ผู้องค์เสียหายได้ในที่สุดตัวเองก็ได้รับผลแห่งกรรมได้มีความทุกข์ทรมานยามแก่ยามเฒ่ายามรู้สึกอึดอัดมีแต่โรคภัยไข้เจ็บเข้าลุมเล้าในที่สุดก็จึงเห็นว่าเวรกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้กับพระพุทธเจ้ากับคำพาคำสั่งสอนกับคุณงามความดีกับศีลกับธรรมกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนอย่างมากมายทำลายวงการสงฆ์ทำลายผู้ประเสริฐรวมกระทั่งถึงชักนำผู้คนทั้งหลายทั้งปวงให้หลงผิดพระเทวทัตได้สำนึกผิดได้ทรมานมีไฟ นรกเผาไหม้อยู่ในจิตใจอยู่ในอกตลอดเวลาไม่สามารถจะนอนได้ไม่สามารถที่จะ <coughs> เปลี่ยนแปลงได้ไม่สามารถจะดับได้ทุกทรมานปรารถนาเพียงอย่างเดียวขออยากได้พบพระพุทธเจ้าขอให้ได้มีโอกาสได้เจอเพื่อจะได้ขอขมากรรมเพื่อจะได้กราบและขอระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเพียงแค่คิดเท่านั้นก็ทำให้เทวทัตนั้นก็ปรารถนาอย่างรุนแรงในที่สุดโอกาสก็ <coughs> ไม่ได้เปิดให้กับพระเทวทัตเมื่อพระเทวทัตมีโอกาสจะได้พบพระเจ้าเมื่อจะเอาเท้าก้าวบนแผ่นดินก็เกิดแผ่นดินเรียกว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกแผ่นดินสูบพระเทวทัตลงไปอยู่ใต้อเวจีนรกนั่นก็แปลว่ารับกรรมเพราะเคยทำบาปทำกรรมไว้ไม่ต่างกันกับมนุษย์บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารู้จักหรือคนที่เกี่ยวข้องในสัมพันธ์กันหากเขาทั้งหลายทั้งปวงได้มีอุปนิสัยขัดขวางอุปนิสัยทำให้เกิดความท้อแท้อุปนิสัยแห่งการเยาะเย้ยถากถางดูถูกเหยียดหยามพระธรรมคำสั่งสอนดูถูกเหยียดหยามการทำคุณงามความดีรักษาศีลการไหว้พระสวดมนต์การประพฤติปฏิบัติธรรมเขาก็จะเกิดปัญหาในอนาคตและจะต้องเป็นผู้เสียหายดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้มั่นคงเป็นผู้มีความหนักแน่นในจิตใจเป็นผู้มีความเมตตาทำตัวให้ดีทำตัวให้เป็นเสาหลักให้เขาได้เห็นว่าอย่าได้ทำในสิ่งบาปอย่าได้ทำในสิ่งที่เป็นปัญหาในอนาคตและจะกลายเป็นสิ่งที่ยุ่งยากในการแก้ไขเหมือนกับคนบางคน ที่มาสื่อกรรมที่มาสอบถามปรากฏว่าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เพราะทำกรรมหนักไว้มากมายไม่สามารถเจรจาได้ไม่มีใครเปิดโอกาสให้ฟ้าดินก็ไม่เปิดโอกาสวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ยอมรับก็แปลว่าจะต้องทุกข์ทรมานไปอีกหลายภพหลายชาติอย่างมากมายมหาศาลดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังว่า <coughs> จะต้องมีคนขัดขวางจะต้องมีคนทำให้เราเปลี่ยนอก <coughs> เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจหลายคนนั้นเมื่อออกไปอยู่โลกภายนอกก็ถูกคนทั้งหลายทั้งปวงชักจูงให้ใช้ชีวิตให้ตกต่ำให้เป็นผู้มัวเมาให้เป็นผู้สนุกสนานเพลิดเพลินให้เห็นชีวิตทางโลกทั้งหลายทั้งปวงเป็นของยิ่งใหญ่เป็นของสำคัญเป็นของที่ทำให้เกิด <coughs> ความปลอดภัยมั่งคั่งร่ำรวยเป็นของที่ทำให้เกิดการยอมรับในสังคมในสังคมที่เขายอมรับกันก็มีแต่เรื่องตกต่ำมีแต่เรื่องมืดบอดมีแต่เรื่องที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดมีแต่เรื่องที่จะต้องขวนขวายทุรนทุรายดิ้นรนไม่จบไม่สิ้นเพราะเขาไม่มีปัญญาและก็ไม่มีกำลังจิตไม่มีพลังแห่งการต่อสู้กับกิเลสเขาก็จึงไหลไปตามกิเลสและถึงจะเป็นคนจำนวนมากก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่จะมีความรู้ความเข้าใจมากมายต่างคนก็ต่างแนะนำกันในทางที่ผิดก็จึงล่มสลายกันทั้งโลกใบนี้อย่างที่เราเห็นไม่ว่าประเทศใดๆก็ตามอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บปวดเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความยากจนสถานะสภาวะจิตนั้นเป็นเรื่องที่เศร้าหมองทำบาปทำชั่วได้เป็นการกระจายความชั่วของตัวเองไปให้ชาวโลกได้เห็นเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดการเลียนแบบเพื่อจะได้ทำตัวทำตามในที่สุดเด็กทั้งหลายทั้งปวงก็เสียหายจากความชั่วความเลวของผู้ใหญ่รวมกระทั่งถึงก็ไปเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนฝูงกลายเป็นคนที่ไม่มียางอายกลายเป็นคนที่ไม่มีอุปนิสัยแห่งการกลัวบาปละอายต่อบาปจึงเป็นการทำให้สถานะสภาวะของโลกใบนี้มีแต่ความขุ่นมัวเศร้าหมองในที่สุดผลกรรมก็ส่งกลับมาให้เกิดเป็นภัยพิบัติมากมายหลายชาตินั้นมีแต่เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นความเย็นจัดไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินแยกไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคภัยไข้เจ็บถาโถมเข้ากลับมาใส่มนุษย์ทุกตัวตนเพราะมีเวรมีกรรมสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปมีแต่ความสกปรกในจิตใจไม่เคยมีการคิดที่จะสะสางในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีไม่งามในจิตใจอุปนิสัยพฤติกรรมใดๆที่ทำหากพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วบางเรื่องบางอย่างไม่สมควรทำไม่น่าจะทำไม่ควรที่ <coughs> จะเป็นตัวอย่างก็กล้าทำกล้าที่จะแสดงออกเป็นเรื่องที่น่าอับอายเป็นเรื่องที่ขาดอย่างอายนั่นก็เป็นว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็พากันทำในสิ่งที่ตกต่ำและก็จึงกลายเป็นภัยทั้งโลกโลกก็จะต้องวุ่นวายในที่สุดโลกมนุษย์ทั้งหลายก็จะเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเกิดจากสงครามโรคภัยไข้เจ็บหรือการเข่นฆ่ากันความยากจนจะเข้ามาถาโถมตัวมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเพราะส่งกระแสคลื่นแห่งความสกปรกอกุศลทั้งหลายทั้งปวงบาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงได้ทำให้โลกใบนี้ ที่เป็นโลกแห่งความใสสะอาดต้องขุ่นมัวเศร้าหมองเพราะมีมนุษย์ที่ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีความบริสุทธิ์ไม่มีการสำนึกในบาปไม่มีการสำนึกในสิ่ง ที่ควรทำไม่ควรทำมีแต่การผิดศีลผิดธรรมมีแต่กองกิเลสมีแต่ความมักมากมีแต่ความอยากได้มีแต่ความปรารถนาไม่จบไม่สิ้นแต่ในที่สุดมนุษย์เองก็จะต้องกลายเป็นผู้ทุกข์ยากลำบากทั้งในขณะที่อยู่บนโลกใบนี้หลายคนนั้นก็ทุกข์ยากลำบากไม่ว่าจะเจ็บป่วยไม่ว่าจะยากจนหรือไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคกับผู้คนและในการดำเนินชีวิตไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้ก็แปลว่าเรานั้นไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่ละอายต่อบาปในอดีตที่ทำมาส่งผลมายังอยู่ปัจจุบันนี้ก็จึงเป็นปัญหาว่าเราจะทำอย่างไรเราก็จะต้องทำตัวของเรานั้นให้มั่นคงต่อพระธรรมคำสั่งสอนต่อการประพฤติปฏิบัติต่อการบำเพ็ญเพียรก็จะเป็นเกราะจะเป็นโล่จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราพ้นจากอันตรายจะพ้นจากภัยพิบัติเพราะบรรดาบุญทั้งหลายกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั้นสิ่งใดๆก็จะมากำจัดสิ่งใดๆก็จะมาเข็นฆ่าไม่ได้สิ่งใดๆก็จะมาทำลายไม่ได้บุญเป็นพลังงานยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ไม่รู้ไม่เข้าใจแต่ก็เป็นอานุภาพอันมากมายมหาศาลตรงกันข้ามบาปใดๆก็ตามที่เราทำมาไม่ว่าเราจะแอบไปอยู่ที่ไหนในโลกในจักรวาลบาปนั้นจะตามเราไปไม่ว่าจะไปอยู่บนฟ้าไม่ว่าจะไปอยู่ในถ้ำอยู่ในใต้น้ำบาดาลอยู่ใต้ดินที่ไหนก็ตามเราจะต้องเจอปัญหาและจะต้องเจอวิบากกรรมของบาปเพราะบาปนั้นติดตามตัวเป็นเงาไม่ไปไหนอยู่กับเราคอยส่งผลตลอดเวลาบุญและบาปนั้นจะเป็นสมบัติของบรรดามนุษย์ ที่จะต้อง <coughs> พบจะต้องเจอคำว่าวิบากกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครที่จะหลีกหนีได้เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ทำคุณงามความดีอย่าได้เป็นผู้อ่อนไหวอย่าได้เป็นผู้อ่อนแออย่าให้ใครมาชักจูงให้ชีวิตต้องตกต่ำจะต้องดิ้นรนเสียหายเราพยายามใช้สติใช้ปัญญาคิดให้ดีบางสิ่งบางอย่างนั้นสนุกสนานเพียงชั่วครั้งชั่วคราวต้องรับผิดชอบกันไปทั้งชีวิตต้องเดือดร้อนต้องเสียหายต้องมีความ <coughs> ยุ่งยากลำบากใจอย่าได้ทำอะไรเพื่อตอบสนองอารมณ์เพียงชั่วครั้งชั่วคราวและจะกลายเป็นปัญหาจะกลายเป็นอุปสรรคจะกลายเป็น <coughs> ผู้ที่จะต้อง ทุกข์ยากลำบากทรมานก็จะเป็นผู้ที่เสียโอกาสในการมาเกิดบนโลกใบนี้บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติการเวลาอันยาวนานที่ได้ประพฤติปฏิบัติในที่นี้ก็ถือว่าเป็นการปลูกฝังเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการขัดเกลาเป็นการเปลี่ยนสถานะว่าบัดนี้เรานั้นได้รู้ได้เข้าใจและสามารถอดกลั้นอดทนได้เราเป็นผู้เห็นประโยชน์เราเป็นผู้มีความผาสุกกับพระธรรมคำสั่งสอนกับการประพฤติปฏิบัติกับบุญกุศลกับคุณงามความดีที่ได้ทำทุกวี่ทุกวันจึงเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ส่งให้ชีวิตมีแต่สิริมงคลส่งให้ชีวิตมีแต่ความเจริญมีแต่ความก้าวหน้า บารมีบุญทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้ทำนั้นก็จะเผื่อแผ่ไปยังบรรดาบุคคลที่เกี่ยวข้องในครอบครัวหรือบรรดาผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กันก็จะได้รับอานิสงส์เราสามารถที่จะนำบุญกุศลที่เราได้ทำมานี้แผ่ไปยังบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่มีความทุกข์ยากลำบากที่รอความช่วยเหลือไม่ว่าจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ถือว่าเป็นของอันมีค่าเขาปรารถนาจะได้บุญจากคนประเสริฐอย่างที่พวกเราได้ทำนั้นก็ถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้ต้องเปลี่ยนฐานะเปลี่ยนจิตใจของตนเองจะไปเจอคนชั่วจะไปคุกคีกับคนชั่วไม่ได้อีกแล้วต้องเปลี่ยนแปลงต้องยุติต้องไม่หวั่นไหวถึงคนชั่วมากมายจะคอย <coughs> นินทาจะคอยหัวเราะเยาะเย้ยก็อย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจอย่าได้ไปให้ความสำคัญเพราะรู้อยู่แล้วคนไม่ได้พัฒนาคนไม่ได้ศึกษาคนไม่ได้ปฏิบัติคนไม่มีความอดกลั้นก็จะต้องคิดจะต้องทำจะต้องพูดในสิ่งที่ตกต่ำอยู่แล้วไม่ใช่เราดูถูกเขาแต่เป็นเพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมพัฒนาเราจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องคบหาสมาคมไม่มีความจำเป็นใดๆต้องให้ความสำคัญดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนไม่ให้คบคนพาลนี่คือหัวข้ออันหนึ่งอันแรกและเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดของเรื่องของความเป็นมงคลคนใดก็ตามที่เป็นคนเลวคนที่ไม่เอาบุญเอากุศลไม่เคยสร้างคุณงามความดีไม่เคยมีความขยันไม่ทำทานไม่เคยเป็นผู้รักษาศีลไม่ไหว้พระสวดมนต์ไม่ปฏิบัติธรรมและเป็นผู้ที่จะใช้ชีวิตตกต่ำมัวเมาสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเขาเป็นคนพาลเมื่อเป็นคนพาลเราก็ไม่ควรยุ่ง ไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ควรจะสุงสิงไม่ควรจะคล้อยตามไม่ควรจะเกรงใจคนเลวคนพาลใดๆทั้งสิ้นเพราะในที่สุดใครก็ตามที่ไปเกรงใจคนเลวคนพาลคนชั่วตัวเองก็จะต้องได้รับกรรมตัวเองก็ต้องได้เป็นผู้มีปัญหาและไม่มีใครจะช่วยเราเพราะถือเป็นการตัดสินใจของเราดังนั้นก็จึงเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องดูแลบริหารร่างกายและจิตใจของตนเองเราเกิดมาอายุมากแล้วอีกไม่นานก็ตายแล้วจะไปคอยตามกับคนเลวคนชั่วถึงเขาไม่คุยไม่สนใจไม่ให้ความยินดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าไม่มีประโยชน์และจะกลายเป็นโทษด้วยซ้ำเพราะเราไปยุกเกี่ยวไปสรรเสริญในสิ่งที่ไม่ควรสรรเสริญและ <coughs> ไปศรัทธาในสิ่งที่ไม่ควรศรัทธาไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำเราก็ควรจะสรรเสริญในสิ่งที่ควรสรรเสริญเช่นคนดีการประพฤติปฏิบัติธรรมที่ดีเราควรศรัทธาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนเราควรที่จะเป็นผู้ที่พยายามพัฒนาและพยายามที่จะบอกกล่าวในความดีในสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาอันเป็นการสร้างบุญกุศลถึงไม่ได้มีเงินมีทองมากมายก็ยังทำตัวทำตนให้เป็นตัวอย่างให้ดีสำหรับคนอื่นเพื่อที่จะได้พัฒนาเพื่อเขาจะได้เห็นว่าความดีนั้นไม่ได้ยากมากมายไม่ได้ลำบากอะไรไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินความสามารถเพราะเรายังทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้นั่นก็จะกลายเป็นการประกาศศาสนาประกาศคุณงามความดียึดมั่นในคุณงามความดีก็จะทำให้ตัวเองนั้น ได้มีสิริมงคลได้พ้นทุกข์และในที่สุดก็จะได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนวันนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีบุญมีกุศลได้สร้างกุศลจิตใจที่ได้เบิกบานอยู่กับการทำทานจิตใจที่ได้เบิกบานอยู่กับการบำเพ็ญเพียรนี้เป็นของมีค่าเป็นของสำคัญเมื่อตายไปเราจะได้รู้อานุภาพอันยิ่งใหญ่เราจะเป็นผู้ไม่ตกไม่ต่ำและจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะที่เรียกว่าอยู่ในแนวของ <coughs> อริยบุคคลหรือใน สถานะของบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายก็จึงเป็นอานิสงส์ที่ประเสริฐอันยิ่งสำหรับมนุษย์ที่มาเกิดบนโลกใบนี้แล้วได้ทำตัวให้พัฒนาต่อไปบัดนี้ด้วยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำมาได้ประพฤติปฏิบัติมาก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกดวงจะได้ร่วมอนุโมทนายินดีประทานพรช่วยเหลือปัดเป่าพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภได้เข้าถึงความสำเร็จอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดและตลอดไป ไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ